แม้เพียงปฐมฌานก็ชื่อว่าเป็นที่หลบพ้นภัยจากมาร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสข้อความปรารภการสงครามระหว่างเทวดากับอสูร ถ้าฝ่ายใดแพ้ถูกไล่ติดตามไปจนถึงภพเป็นที่อยู่แห่งตน ก็จะพ้นจากการถูกไล่ติดตาม แล้วตรัสต่อไปอีกว่า ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ในสมัยใด ภิกขุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ในสมัยนั้น ภิกขุย่อมคิดอย่างนี้ว่า ในการนี้เรามีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ มารจะไม่ทำอะไรได้ ภิกขุทั้งหลาย แม้มารผู้มีบาปก็คิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ ภิกขุมีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ เราจะทำอะไรไม่ได้